A Ant มด อ่าน้องปริมพูดตาม
A N มด
B bird นก
B bird นก
C cat แมว
C cat แมว
D dog สุนัข
D dog สุนัข
E egg ไข่
E egg ไข่
F fish ปลา
F fish ปลา
G giraffe ยีราฟ
G ยีราฟ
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 โอเค เยี่ยมมากค่ะ H horse ม้า
H horse ม้า
I ไอศครีม
I ไอศกรีม
ตัว J จักเหยือก
ตัว J duck เหยือก
K kite ว่าว
K kite ว่าว
L lion สิงโต
L lion สิงโต
M monkey ลิง
M monkey ลิง
นี่ไงลิง <laughs> N nest รังนก
N nest รังนก
O ox วัวตัวผู้
O ox วัวตัวผู้
P pig หมู
P pig หมู
Q queen พระราชินี
Q queen ราชินี
R rabbit กระต่าย
R rabbit กระต่าย
ตัวนี้อะไร S snake งู
S snake งู
T tiger เสือ
T tiger เสือ
U umbrella ร่ม
U umbrella ร่ม
V van รถตู้
V van รถตู้
W whale ปลาวาฬ
มาไปยู whale ปลาวาฬ
X X-ray
เอ็กซเรย์
นี่ค่ะตัว X นะคะ
ตัว X
ค่ะ Y โยโย่
Y โยโย่
สุดท้ายนะคะ Z zebra ม้าลาย
Z zebra ม้าลาย
เย้ จำได้ไหมเนี่ย <laughs>
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องปริมด้วยนะคะ บ๊ายบาย